กำลังมองหาเกมที่เล่นง่าย แต่มันจนหยุดไม่อยู่ Tape It Up คือคำตอบที่คุณต้องการ เกมนี้ให้คุณรับบทเป็นเทปน่ารักน่ารัก หน้าที่ของคุณคือปิดกล่องที่กำลังเลื่อนมาบนสายพานอย่างรวดเร็ว ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่มันจะท้าทายกว่าที่คิด คุณต้องกระโดดข้ามกล่องและสไลด์ผ่านอุปสรรคที่มากันแบบไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่การแพ็คกล่องเท่านั้น แต่ยังมีคาแรคเตอร์สุด cool ให้ปลดล็อกอีกเพียบ จากเทปน้องหมีสุดน่ารักไปจนถึงเทปซอมบี้และเทปในอวกาศ แต่ละตัวก็มี skill พิเศษที่ช่วยให้การเล่นสนุกยิ่งขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่าง การเล่นแบบเร็วที่ทำให้คุณต้องใช้สมาธิและปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งกราฟิกพิกเซลน่ารักที่ทำให้เกมนี้ดูมีเสน่ห์แบบย้อนยุค และเพลงประกอบที่ทำให้คุณต้องขยับตัวตามแบบอัตโนมัติ ยิ่งเล่นยิ่งเพลิน และที่สำคัญคือทำคะแนนแข่งกับเพื่อนๆได้ด้วย ท้าให้รู้กันไปเลยว่าใครคือเจ้าแห่งการแพ็ค ถ้าคุณยังไม่ลอง คุณกำลังพลาดประสบการณ์การเล่นที่ทั้งสนุกตื่นเต้นและท้าทายอยู่ โหลดเลยแล้วมาร่วมผจญภัยไปกับเราใน Tape It Up.